เอาแล้วไอ้เชี่ย MK มันเกมได้เหรอคุณดู spoil หน่อยป้ามันเกมได้ไงอ่ะไอเอ๋ยที่มันลากผมอ่ะมันเกมได้ไง กูไม่กดเคสมึงเกมได้ไงวะ
ฮัลโหลใครวิ่งบนโคเคนอ่ะมาตรงหลังคาดิ
ตรงกูมี5ศพนะตรงร่องอ่ะ
เอาเราพลิกไฟเหรอ เฮ้ยเอาดีเราพลิกไฟเหรอ เชี่ย
ไม่เจ็บศพแล้วถุงห่อหน่อยเพื่อน
พี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ย spoil หน่อยได้ป่ะอยากรู้อ่ะพี่ได้ไงวะ
มีถุงเนี่ย
เชี่ยอยากดูอ่ะขอไปดูมุมมองพี่นนท์ได้ป่ะ
ร่องเยอะจังวะไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยพี่ได้ไงอ่ะ
ไก่เบกเองไม่มีใครเลย
แล้วมึงอยู่ไหน
อยู่ตรงร่อง
ไอ้เชี่ยกูก็อุตส่าห์ไปอาบน้ำรอแล้วคือแพ้แล้วอ่ะ
โคบี้โคบี้
เพื่อนเราอยู่ในคุกเป็น10เลยแหกคุกหน่อย
เดี๋ยวผมแหกให้เดี๋ยวผมแหก
ขับรถอะไรอ่ะ
เป็นมันพี่
กระเบนมันอยู่
กูไม่รู้ว่ามันจะเล่นอะไรกันอยู่กูไม่สนนะกูจะดูอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้ไงวะ เวอร์ เฮ้ยเวอร์ไปได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยพลิกเฉยเลยเหรอ
เกือบไปเถอะ
คือมุมกูคือแพ้ไปแล้วนะ ไหนวะ
เลยครับ
พี่ยังไม่ได้
เราไม่อ้างไงเราผิด เอากันแล้ว
ยังนะ
เล่นอยู่ คนที่อุ้ม
ตีมันมาหมดเลยตีมันมาเนี่ยมันก็
กูรีบไปดูตอนแพ้ไฟอ่ะ
ไป โอ้ กูจะควักปืนโอ้ยเหี้ย
กูไม่ช่วย
กู
ไม่ช่วย
เอ้ยกูจะควักปืนอุ้มศพควักปืนยิง
ศพเพื่อนไปเอาศพเพื่อนไปเอาศพเพื่อน
เนี่ยคือแพ้ไปแล้วอันนี้คือแพ้ไปแล้วเนี่ยแพ้ไปแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยก็คืออันนี้คือแพ้แล้วไงใช่ป่ะคือใครเห็นก็ว่าแพ้
เดี๋ยวนะ
ใครเห็นก็ว่าแพ้ไฟอ่ะแล้วได้ยังไงอ่ะ
พอไฟจริงๆก็ไม่ไหวนี่หว่า
เฮ้ย แล้วแม่งบัฟไปเยอะด้วย
นี่แหละมีห่ออยู่ไหม
เอาแล้วเรามา เหี้ยแล้วเราก็ขับรถกันมาเฮ้ยเรามาว่ะแล้วมีคนหนึ่งลงไปชุบเฮ้ยเรามาว่ะ ไอ้เชี่ยอยากเห็นมุมมองคนเล่นเลยแล้วไอ้เชี่ยเทียวมาชุบอ
ชุบอดิชุบอดิหายจ้อยเอาหนีไปไหนล่ะมาเล่นกันต่อมาเล่นกันต่อมาเล่นกันต่อไอ้เทลไอ้โง่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นอย่านะอย่านะเทล
เอาแล้วเกิดหมดเลยเหรอ
ไอ้กระเจือก
เอ้า
เฮียขายหน้าชิบหายด้วยกู เอาไอ้เฮีย
ไม่ได้หมดเลยเหรอหรือว่าเราได้นิดนึง
แล้วนี้จะแค่
เราได้หมดหรือว่าเราได้นิดนึงอันเนี้ย หมดเลยเหรอ เฮีย
เฮีย
โอ้อย่างเฮียได้ไงวะเดี๋ยวค่อยมาย้อนดูเดี๋ยวเล่นก่อน ไอ้ชิดกลับมาได้เฉยเลย What the fuck เอ้า ไอ้เฮียกูจอดรถตั้งนานมึงมาจากไหนเนี่ย ไอ้ควาย มึงมาจากไหนอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้เฮียมีมอย่างโอไม่ตัด ไอ้เฮีย มึงต้องไปตัดลงนะ ไอ้สัตว์นั่งดูอยู่พับจอมาเถอะโผล่มาจากไหนอ่ะไอ้เฮีย โอ้ยสัตว์มึงมาได้ไงแล้วกูก็จกดำรู้พิกัดจัดไอ้เฮีย กูอยู่ตั้งนานไอ้เปรตเอ้ย ไอ้เหี้ยถ้ากูพับจอมาแล้วเป็นหอนี่ฮาเลยนะไอ้สัตว์โอ้คอนเทนต์อีกแล้ว โอ้คอนเทนต์อีกแล้ว โอ้ ไอ้เชี่ยยังโอมรู้พิกัดไอ้ยังกู อะไรทำไมกูเจอแต่อะไรอย่างนี้วะไอ้สัตว์เอ้ย คุยอะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงปืนเพื่อนมา ผมมาด้านหลังเพื่อน ผมมาด้านหลังเลยเพื่อน ผมมาด้านหลังเลยเพื่อน run เดเพื่อน run เด ตั้งแต่โดนเพื่อนลากแล้วกูวันนี้กูเจอแต่อะไรวะเนี่ยไอสัตว์ นะ กูไปอาบน้ำมาแป๊บเดียวนี่ คอนเทนต์เต็มเลยนะ เออเว้ย ไอ้เหี้ยกูอยากดูพี่เต๋าเลยว่ะไอ้เหี้ยมุมมองพี่เต๋านี่คือ ไอ้นี่ป่ะ รอยยิ้มที่หายไปป่ะ เต๋ากับรอยยิ้มที่หายไปป่ะ ใช่ป่ะ ใช่เหรอลง stream เลยเหรอเอาแล้วทำไมแกลงอ่ะ ไอ้มีให้ดูไหม กูเด้งมึงแล้วครับหมอ หมออยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยมีคนตัดไปลงปะ กูขอไม่เจอเธอโผล่มาจากไหนอีกนะ มีไหม มีไหมช่องทางไหน ช่องทางไหนวะ เอาทวิตแกเลยเหรอ ผมเขียนไม่เป็นว่ะ
พอลังแตก
ใจกำลังมาใจกำลังมา
โปน้องโป
สามคนอยู่ปะ โอเค
เฮ้ยใจกำลังมาว่ะใจกำลังมาว่ะ เอาแม่งแคส แคสอ่ะ ดีใจเลยป่ะตอนไฟคืนดีใจเลยป่ะ เดี๋ยวกูดูตอนไฟคืนนี่ตอนไฟคืนเลยกูว่าน่าจะดีใจจัดอ่ะ กูว่าแกดีใจจัดอ่ะแบบไฟชนะแล้วอ่ะยิ้มแฉกอ่ะยิ้มฟันเหลืองเตะอ่ะ กูบอกเลยยิ้มฟันเหลืองเตะ ทำไมไม่เข้าวอลเลยนะ อุ้ยมาเชียร์สับเลยเหรอ อุ้ย
ไอ้เหี้ยซวยดิมึง ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเย็ด เย็ด
ดูดิว่ามันจะแค้นไหม
ไอ้เหี้ยบ้านออกไม่ได้ออกไม่ได้ที่ผมโดนหน้า
เย็ด
ยิงช่วยก่อนดิ ยิงช่วยก่อนถือปืนยิงช่วยก่อน
เวยพอไฟจริงๆก็ไม่ไหวนี่หว่า
นี่ นี่แล้วก็ดูดิ ตีใหญ่เปลี่ยนเกม เย้
ธรรมดาม LK สู้ไม่ได้
ตีใหญ่เปลี่ยนเกมอ่ะ
ไหนอะมึงอยากด่ามึงมาด่ามาดิตอนเนี้ย ไม่ต้อง
แป๊บนึงแป๊บนึงจบ
เล่นก่อนเล่นก่อนตามสกอร์
ตามสกอร์
เย้
ไม่พอ
โคตรเท่เลยครับพี่ คือสีหน้าตอนนี้น่าจะแบบยิ้มแบบฟันเหลืองเตอะมึงเคยเห็นยิ้มฟันเหลืองเตอะป่ะ ยิ้มแฉ่งอ่ะ
เตะรถเตะรถเตะรถ
กูรถมันนี้หลุดมาหน้าร
อเอ็มพีหารถหลุดหารถอะไรเซ็ตถุงห่อเซ็ตถุงห่อมายัง
ห่อดิ
โอ้ย
หารถก่อนเปล่า
อย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่อนะอย่าเพิ่งห่อนะ
ไม่กูถาม กูเช็คกูถามกูเช็คเฮ้ยมึงเอาไปดิกูไม่มีกล่องซ่อม
ไอ้แกเต่ามันเปิดกระชาไปเท่าไหร่
ใครไม่มีห่อใครไม่มีห่อที่กู
เลย
แป๊บนึงขอปืน
กูมีไอ้นี่กูมี
ใครมือว่างมาอุ้มแทนหน่อยกูจะไป
นะ
ใครจะไปพาวไหมใครจะไปพาวไหมมา
ไอ้สับบอดดิสับบอดดิไอ้กล้วย
พี่เจพี่เจ
ฮัลโหล
ระเบิดซีโฟบนได้ไหม
นี่กำลังยิ้มฟันเหลืองเตอะแล้วดูตอนเรายิ้มหน่อยดิ
ไม่ได้
อย่าเพิ่ง
เปล่าอะไร
เนี่ยเอ็นเอข่าวเนี่ย
พาพี่ชอบไปพาวดิ
ฮัลโหลฮัลโหลใครจะไปอ่ะใครจะเอารถหลุดมันเนี่ยมาดิ
เอ้เล็กอยู่ไหนอ่ะ
เอ็กขาวเนี่ยเอ็นเอ็ก
สร้างเบรกเอาไว้ก็ได้
มีเบรกเอากูมีเบรกเอา
แล้วเดี๋ยวเราดูไฟล่าเรายิ้มดิ
มาแล้วผมมาแล้ว
พี่เธอตอนรอจะ
ไหนยิงพี่ไหนยิงพี่ไหนยิงพี่ไหน
เกิดเยอะเลย
เออ
เกิดเยอะยิงแค่ไหนยิงไป
เออ
มี EMP ป่ะฝั่งหลังบ้านหน่อยดิมันยิงฟรีเลย
โกโก้
บ้านมันยิงฟรีนะตรง
โกโก้ เกิดมาเรื่อยๆเฮีย
มาเติมไฟแล้วต้องกลับมาเติมไฟปืนมันยิงฟรีเลย
ไม่ต้องอยากไปได้กูอยู่
อยากกระเติกดิอยากกระเติกอยากกระเติก
เบิร์ดช่วยเพื่อนก่อนเบิร์ดช่วยเพื่อนก่อนใจเย็น
เซ็นอะไรอ่ะกลับมากลับมา
รีเพื่อนรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
เราจำไปยิงหน่อย
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อน
เฮ้ยป้ายเขียวไอ้
เพื่อนดีหาเพื่อนดีหาเพื่อนดีตรงกลาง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 ตรง
ตั้ง EP แม่พวกกู
เอา โอ้
ปืนหน่อยปืนหน่อยขอร้องปืนตบปืนหน่อยขอร้องขอร้องขอร้องไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาต่อมาต่อมาขอนี่มึงหอนนี่มึงหอนนี่ฮัลโหลพี่ฝากถือก็
กูก็กลัวเลยแหละ
ไม่ใช่เราไม่มีนาโนเราไม่มีรถไงไอ้เหี้ยรถเราหลุดตอนในนี่
โอวัมว่ะ ไม่แล้วแกเปิดประชาไปเท่าไหร่แกมี stream เปิดปะ
ภูเขาว่าขับไปให้หน่อยดิ
พอดีจีเรา
ใช่ปะ
ขึ้นไปอ่ะมันใช่พี่